มาดิ
เราตั้งรอให้มันเข้ามาให้มันเข้ามาตั้ง
เอ้ยถอย
ถอยดิถอยดิ
ถอย
ไปเพื่อน
เดี๋ยวกูไปเรียกแป๊บหนึ่งกูออกไปเรียก
โค้งเลยครับโค้งเลยครับ
ปิงมานี่มานี่ปิงซ่อมหน่อย
ไอ้กูบอกแล้วเข้ามารอเลยรอเลยรอไอ้เหี้ยเสื้อกูแตกไอ้สัตว์เอ้ยพี่ปิงซ่อมได้ปะ
กูมึงถาม
พี่ไนท์
มีอะไรที่พี่ปิงซ่อมไม่ได้
ฮะ
พี่ไนท์ปิดของหน่อย
อ้าว
ไอ้ปิดเดลกดอะไรอ่ะ
เป็นที
แตงเกียว
ไม่โคตรทุเรศเลย
มาเวทลงไปตรงทางแคบเนี่ยเวททางแคบไว้
ไป
เวททางแคบไว้
เข้ามาแล้วเข้ามาเช็คเข้ามาเช็ค
มีใครมีโค
หมด
ที่มีไม้ผีหักไม้ผีได้ป่าว
มันหน่วยมามันหน่วย
มี
ไปเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
นี่เลยสัตว์
ยิงปัง
ฮะเฮ้ยเดินดันเข้าไปดันออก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 ไปไอ้สัตว์
นี่ให้มันตั้งแป๊บนึงดิ
อะไรมึงไม่ต้องตั้งเฮียอะไรละพี่ลาเห็นแล้วพี่ไอ้สัตว์ฆ่าแม่งหมดไอ้เฮียเอามัน
ดงในดงในดงในดง
ในดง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 
แตกหมดแล้วเหยียบไฟกันเนี่ย
ติดตันเพลิงมันตันแล้วติดตัน
ดับเพลิงมาหน่อย
ดับเพลิงเลยวะ
สัตว์มึงยังไม่ชินใช่ไหม
เจอพลังไหนไป
มึงยังไม่เข็ดใช่ไหมฟิลา
ไงเจอพลังไหนไป
เฮ้ยหน้าวาร์ปเว้ยหน้าวาร์ป
มันมาหลัง
กิมแอดกิม
มาหลังเหรอดูดิ
กิมเหรอแอดกิม
เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้ไม่ต้องดูหน้าบ้านไป
โอ้ยอยู่ตีนึงตีนึง
เป็นโซนเป็นโซน
เฮ้ยยังเยอะ
เฮ้ย
ข้างหลังข้างหลังเยอะหลังเยอะ
หลังหลังโซน
ไหนค้ำหน่อยไหนมาค้ำหน่อย
เชื่อใจไปลูกไป
อุ้ยเหี้ยต่อยไม่ตาย
เวทลงไปลงไป
ลิมเลือดหลังด้วยนะเดี๋ยวมันเข้าหลังนะฟิลาโบเข้าไปดิโบเข้าไปดิ
ขยับ
ไหนวิ่งหลังดิไหนวิ่งหลังดิไหนวิ่งหลังไปเลย
ได้ได้เลยครับเต้
วิ่งหลังไปเลยวิ่งหลังไปโอ้ไม่ต้องสนใจนายแม่งช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยเอาหลังให้หมดหมดคุยอะไร
ไปวิ่งมาแล้วไปวิ่งมาแล้ว
อุ้ยใบบานเลยใบบานเลยอุ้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 ยตายหมดหมดลงหมดหมดหมด
ไอ้กุ่ยเวอร์มันบอกขอพันธมิตรอ่ะ
ต้อมที
พันกับใครอ่ะ
กับเราบอกกดพันอันนึง
ฮะมันจะฆ่าใครวะ
ไปพันกับเวอร์นี่มันจะเข้ามาหมด
จัดไปดิรออะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยฟิลลาเข้าหน้าบ้านแล้ว
เอ้ยมาดิโอ้โห
ถอยถอยถอยไอ้ปล่อยไอ้นกฮูกก่อนกลับมาตั้งตู้พิลาก่อนกูอ่ะ
ไอ้นกฮูก
ถอยมาถอยมา
ไอ้ฟิลามานะ
ไหนขอไหนมาค้ำก่อน
เรียกโอ้โหเนี่ย
วัดเติมนะครับ
ในดงโซนแล้วเว้ย
เออตั้งตรงบันไดก่อนรอมันเดินมาดีกว่ามั้งไหนเรามีไหนเนี่ยเหลือน้อยว่ะ
ขอวัดเติมหน่อย
อยู่เมืองอ่ะ
จะโถมมันไหมล่ะ
ให้มันตั้งก่อน
โอ้โหพี่กิตไม่พูดในเทียสพี่
มันอยู่
พี่กิต
แตกว่ะ
พี่กิตครับพี่กิต
แตกอ่ะ
ผมเอาไนท์พี่ออกก่อนได้ป่ะครับแล้วเดี๋ยวผมชน
ไปแล้วฮะ
เอาเหรอผมชน
เฮ้ยโบแม่งด้วยวะ
พี่จริง
ใช่ใช่ใช่
พี่จริง
ไปไหนแล้ว
หมันไส้เลย
พี่ปิง
ผมมาช่วยแล้วพี่
ซ่อมให้ผมที2 ชิ้น
ดูภาพปิง
โอเค
ต่อยเสกมาแล้วต่อยเสกมาแล้ว
เฮ้ยเราอย่าแยกโซนกันดิเฮ้ย
เออมันเละหมดแล้ว
ต่อยหลังก็กันเลยมารวมกันอยู่ตรงอาเคอ่ะ
มาซ่อมของที่ไอเคมีก่อน
ไอ้มันออกมาอีกแล้ว
สองชิ้นกดซ่อมกดอะไร
ไอ้เหี้ยเวอร์เขาเป็นโจทย์กับกิวนี้เหรอวะไอ้สัตว์
ใครมีซ่อมบ้างอ่ะ
ฮันเซอร์จัดตีอยู่ข้างหลังนะ
เฮ้ยระวังลง
กดซ่อมที
ยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลยโอเคได้แล้วครับ
เอหน่อย
พาโมเคลือบให้ทีดิ
ขอบคุณครับพี่
เห็นไหมกุยเวอร์ไอ้สัตว์เพิ่งเคยมา
เฮ้ยหน้าบ้านเข้าแล้วเยอะเลย
เฮ้ยถอย
หน้าบ้านเต็มเลย
ฟิลาหน้าบ้านฟิลาหน้าบ้าน
ไม่หน้าบ้านไม่หน้าบ้าน
ผมมายังผมไม่ได้เข้าต่อ
ไอ้เจมส์กูว่าแค่แถบมึงก็ตายน่ะไอ้กิว ANS เนี่ยอะไรน่ะจริงมึงไปแถบหลังไว้เลยดีกว่า
อ๋อได้แถบหลังไม่เวอร์เขาวิ่งอยู่ไง
เฮ้ยเยอะป่ะเยอะป่ะ
ครับ
โอ้ย
รอไนท์กิวเรากับกิว
เฮ้ยไหนเราไม่อยู่นะระวัง
จะได้โถพร้อม
ไหนมาดิไหนมาดิไหนมาดิ
ไหนมาหน้าหน่อย
รถไล่ก่อนรถยืนค้ำให้
เอาดิหมดแล้วหมดแล้วเขาเลย
มาเติมแล้ว
อยู่ดง
ลุยสั่งลุยสั่งลุยอ่ะลุยดิ
เฮ้ยจะไป
ใครมีวาร์ป
หมดเจมส์แถบไว้แถบไว้แถบแรงๆแถบเอาแรงๆนะ
ไอ้เต้มันมาข้างหน้าก่อนดิ
ลงดิบนซ้ายบาทอ่ะบาท
ดับ
ลุงหมดอะไรล่วง
บอยอยู่บอยอยู่หมดจะหมดแล้วหมดแล้ว
ใบไม้ปิวไอ้สัตว์
ปั๊มด้วยปั๊มด้วยเจมี่
ไอ้ใครมีดาบแตะใครมีคลังอาวุธบ้างอ่ะ
มีครับมีครับ
เจ็บต้องเติมลิฟ
ไม่กล้ายืมมาจ่ายถ้าเป็นคนอื่นก็จะยืมอยู่
อ๋อเหี้ยติดดาบ
แล้วกัดถือนี่ไงถือเฟรมเบิร์ก
เฮ้ยไหน
ดงในดงในดง
ฟิลันในดงฟิลันในดง
เฮ้ยพี่เต้ผมกลับมาเติมของนะ
ว้าวหน่อย
ขอเวทในบ้านหน่อยขอเวทในบ้านหน่อยเวทในบ้านเวทในบ้าน
อัดข้างหน้าไว้หน่อย
เดี๋ยวอยู่เพื่อน
เดี๋ยวผมไปรับ
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ข้างหลังหลังมาแล้วตีนึง
ต้องไปดักในวาร์ปมันด้วยอ่ะคือแบบแจวในวาร์ปมันจะสนุกกว่าพอคิวมาพูดจะพูดไม่ได้
รอเลยรอเลยกำลังจะวับ
ขุดด้วยขุดในดงด้วยขุดตลอดขุดตลอดเวลา
เข้า
ไอ้ฟิลามันยืนหน้าบ้านแล้วเหรอ
ใจเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไหนเราจะหมดถอยมาก่อนถอยมาก่อน
รีบเติมรีบเติมรีบเติมเร็วเร็ว
โอ้เยอะป่ะ
ไหนเติมมาไหนเติมมาเร็วเร็วเร็วไหนเติมมาเร็วเร็วเร็ว
กันนะบ้าน
ไหนเอาไหนไปล้วงหลังมันหน่อยแล้วใครจะเปิดวาร์ปวะตอนวาร์ปเติมเนี่ย
เอาฟิลาก่อนดีไหมเอาฟิลาก่อนดีกว่า
เอาฟิลาก่อนดันออกไปดันออกไปไหนโบฟิลา
ดันเอาไว้พวกเราเติมไม่ได้พวกเราเติมไม่ได้
มันไม่มีบูหมด
ข้างหลังโดน
ข้างหลังโดน
เขียนแล้วออกมา
โอ้โดนล้อมอ่ะ
ไอ้ในโดนเก็บมาหน่อยดิ
เอาอ่ะสู้สู้
สักไรสักไรสักไร
โอ้บาตายบาตายเสื้อแตกเสื้อแตกบาตาย
เข้าวัดเข้าวัดเข้าวัด
มันหมดแล้วว่ะเต่าหมดแล้ว
กุยหมดวะ
เราเลยหมด
เพิ่มแล้ววาร์ปอยู่วาร์ปอยู่
แป๊บนึงเสื้อกูแตก
เปิดวาร์ปไปแล้วครับเข้าได้เลยครับผม
ไปรวมกันหน้าบ้าน
ไปเอาของโอ้วาร์ปมันตัว
เฮ้ยโยนบูหน่อยโยนบูเกมหน่อยเชนใครมีพีตรงนี้บ้างวะเดี๋ยวกูเปิดให้โหลกูไปเอาที่คาฟ้าก็ได้เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ปั๊บเสื้อแตก
มันปิดหน้าบ้าน
ซ่อมตรงไหนวะเนี่ย
นี่ไงไอห้องตีบวกไง
นี่ต้องโบสวนนะเนี่ย
ห้องตีบวกพอนะ
แป๊บจะผมไปเอาบูมาช่วยวะ
ใครเหลือใครยังอยู่ข้างในมั่งอ่ะ
ผมเนี่ยไม่เหลือครับแม่งดันทั้งหน้าทั้งหลังเลยผมไปข้างหลังแม่งก็เจอต่อย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้พี่ลิงเอาตัวมามึงปลดพันโอสคูอ่ะ
ไม่ได้จับโอสคูอยู่แล้วไงเราจับโอ้ยกุย2คิววะที่แล้วอ่ะแล้วพี่ลิงมาทำไมเงียบๆพี่ทำไมพี่ไม่พูดครับผมลิงมาจับพี่ลิง
เฮ้ยมันปิดหน้าบ้านแล้ว
ครับดิ
เฮ้ยรวมหน้าบ้านรวมหน้าบ้านเดี๋ยวโบแม่ง
เปมรับหน่อยเปม
สติลมาให้ปิงอยู่
มีเคมีทีเอสเบอร์มาเนี่ย
โดนต่อยสัตว์เปิดรับแล้ว
พร้อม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 นะไหนพร้อมนะ3 2 1เข้าน้อยจัง
เดี๋ยวเข้าไปสองตัวแค่ยัง
เฮ้ยไม่มีโลก
ไม่อยู่แล้ว
ให้เราเติมรอก่อนมีรอก่อนรอเพื่อนก่อน
รอหน้าบ้าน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 
ก่อนรอเพื่อนก่อน
อ๋อมันก็ให้เราเล่นเหมือนกัน
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนไอ้กู
ไอ้เต้เนี่ยทีเอสเวอร์ข้างล่าง
โอเคโอเคครับ
เฮ้ยสนุกเฮ้ยสนุก
เต้ออกมาจับหน่อยดิเต้
ได้เลยพี่
มาบ้าน
ปิงปิง
ครับ
ไม่เร็วพี่เต้
ครับ
อันนี้ไม่ใช่24 24ใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ไปด้วยไปด้วย
ทำเดือด
ไหนอยู่ไหนอ่ะพี่ลิงอยู่ไหนครับอ๋อขวา
มองมาได้ไหมมองมาได้ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอามันลอยดิส
ขยับไหมขยับไหม
เตรียมของก่อน
ขึ้นมาเลยมาสอง
ขึ้นมาขึ้นมาดัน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 ขึ้นดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นไหน3 2 1แลนส่งแลนส่งหน่อยแลนส่งหน่อยจะให้ไหนโถมแลนส่งหน่อยแลนไม่ขึ้นขึ้นแล้ว3 2 1วิ่งวิ่งหลังไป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 ดิไปเลยเดี๋ยวเวิร์มตามเองอะ
เจ็บว่ะ
เจ็บโดนสะเก็ดโบตาย
จะหมดแล้วไหนมันหมดแล้ว
เจ๊ไปด้วย
จัดพร้อมแตกแล้ว
เซฟไหนอ่ะ
โรงแรม ไปหลิมเข้าวัดหลิม
เยี่ยมพังหมดเลยว่ะ
โรงแรม
เราวาบนซ้ายวิ่งยาวเลย
ลุดถอยลุดไหนไหน อยู่กับปีศาจละไอ้สัตว์
ปิงหลังไปปิงครับหลังหน่อยหลัง
มันเข้าหลังแล้ว
แล้วมันจะตีบาแหลกเราอะ
ยังแข็งอ่ะเฮ้ยมันจะขึ้นบาแหลกแล้ว
แม่งดักแตกเลยไหน
แข็งเหรอแข็งเหรอ แข็งเหรอ ไปดันเข้าไปข้างในดิ
หลังมาหลังดันมาหลังดันมา
ดันเข้าไปก่อนดันเข้าไปข้างในเนี่ยมันอยู่เนี่ย ดันเข้าไปดันเข้าไปกุยดันเข้าไป
กูชกเอาเนี่ยมึงได้ไม่ต้องชกกู
กุยไม่ต้องอยู่หน้าบ้านแล้วดันเข้าไปดันเข้าไปอย่าตายนะ
ในดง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 เคลียร์หน่อยครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยเกาะแตกมาโบ
เกาะแตกหมด
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ดาบแตก
ใครซ่อมได้บ้างครับผม
มีใครซ่อมได้ไหม
ไอ้เบสพี่ปิงหน่อยพี่ปิงซ่อมได้เฮ้ยหลังหลังหลังเฮ้ยไอ้ข้างหน้ารอ
หยุดกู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 หยุด
หยุดโค้งหยุดโค้ง
หันหลังกลับมาหันหลังกลับมาหันหลังกลับมาอยู่ตรงโค้ง
มาช่วยตัวบางๆหน่อย
อยู่ทางโค้งอยู่ทางโค้ง
ปิงเดินมาออกขึ้นมาหน่อยดิปิง
ไหนเร็วไหนเร็วไหนเร็ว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 มาเร็วมาเร็ว
ซ่อมจัง
ไหนฟันอ้าวเหี้ยไปไหนแล้วบีวิงเหรอ
มีเปิดวับ วับออก
ไปไหนอ่ะ
พี่ปิงบอกว่าแม่งซ่อมโคตรเยอะเลยว่ะเฮ้ย
เอาดูภาพ
หน้าบ้าน
มาแล้วอยู่หน้าบ้าน
ไปอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
ปิงขอด้วยปิง
ไปเล่นไปเล่นไป
เล่นดีไหมถอย
โอเคไม่มีตังค์เติมโรงแรมแล้ว
สติล100 อันก็หมดนะกูบอกให้
ถอยมา
แล้วต่อยใครวะ
ไปร้อยแล้วเนี่ย
ถอยมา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 ก่อนเพื่อนเพื่อนไม่
อุ้ยปิงโดน
ไอ้เหี้ยแม่งต่อยกู
พี่ปิงยังไม่ซ่อมนะ
รับอยู่โรงแรม
เฮ้ยมาก่อนมาก่อนเดี๋ยวมันต้องซ่อมมันต้องซ่อม
วับเติมหน่อย
ใครมีเอ็มนึงอ่ะยืมไปซื้อสติลหน่อยดิหมดแล้วอ่ะ
โอเคหมดแล้วเหรอมาเร็วมาเร็ว
ผมหมัดชกก็ได้
หมดไปเกือบ100 อันแล้วเนี่ย พี่ไปดึงมา30 อันเนี่ย
มีปั๊มไว้ไป5
เฮ้ยข้างหลังมันตุ๋ยเว้ย
หลัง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 
มองสามตัว
ฟาดคิวเวอร์บอกไอ้จะว่าไงดีให้เขาไปยืนกับไอ้นี่ก็ได้มั้งไหนอ่ะเดี๋ยวกูดูแลวิสา
พี่ซันยืมเงินเอ็มนึง
เดวเดวปิงเดว
วับเติมแล้ววับเติมแล้ว
ปิงเดว เอ้ยเดวไม่ได้นี่หว่า
เนี่ยเล่นมะม่วงอย่างนี้ก็มันเว้ย
มันจะหมดแล้วโบมันโบมัน
เอฟเอฟเอฟเต้นแอปเปิลให้ละเต้นแอปเปิลให้ละ
เขาลึกเลยครับเขาลึกเลยครับ
ผมเลยมันหมดแล้วของมัน
พี่ปิงพี่ปิงเดียวพี่ปิงเดียว
กูใช้หมัดโบก็ได้ไว้สัตว์
แต่ไหนแม่งเถื่อนใช้หมัดโบด้วย
ต้าต่อย
โอ้ย
ไอในดงอะต้าขอต่อยในดง
เต้อีกคุณกิ้วหน่อย
ว่าอ้าวแป๊บนึงกูซ่อมของก่อน
พี่เคหมัดเอพีดีโคตรไวอ่ะเจอหมัดไปเอพีดีโคตรไวอ่ะซ่าดูเฮียวิลเคิล
ดึงสติลหน้าห้องของจะหมดแล้วเนี่ยร้านแม่งหายไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ในห้องที่บวกมี
มิราเคิลมิราเคิล
ไปดันไปได้ไหมดันไปได้ไหมดันลงไปได้ไหม
เออ
ดันลงไปหน่อยดันลงไปหน่อย
ไอ้เหี้ยผักมันอ่ะฆ่าผักมันหน่อย
ดันไปหน้าบ้าน
มันปลูกผักไว้อะ
ระวังโดนทุบ
เราไม่มีแรงเลย
แตกหมดแล้วเหี้ย
นั่นแหละ
แลนหาย
ตาย
วับเติมนะครับ
ไหนขึ้นมาไหนขึ้นมาถ้างั้นไหนขึ้นมามีเทโอลงมีเทโอลงไม่มีแลนอ่ะ
ตาย
หมดดิไม่มีแรง
แตกหมดแล้วอ่ะไม่เหลือ
วัดเติมหน่อยนะครับ
โอ้ยสัตว์อย่างเยอะ
มึงซ่อมทันไหม
นี่ไงห้องไปห้องตีบวก
เข้ามาเข้ามามันดันแล้วมันดันแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามาหน้าบ้านเข้ามาหน้าบ้านเข้ามา
รอกูดู
เล่นเลย
ถอยเล่นถอยเล่น
เหี้ยโดนปลา
ปลาเต็มเลย
คือ
จัดถอยมาหน่อยครับคอนเทนต์
มันยังปิดหน้าวาร์ปอยู่เลย
ที่พังอาวุธอ่ะ
แล้วโอไปสวนเลยเร็ว
มี
ไหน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 รีบเข้ามาหน่อยไหน
ยากูจะหมดว่ะ
สัตว์แข็งพิษหน่อยพิษเลย
ว้ายเพื่อน
ลุดแข็ง
กูคิดลาก่อน
กูคิดถึงพอเทสสลิมเลยวะ
เพื่อนละก่อน
แข็งใจไว้พี่
ข้างนอกเรา
นะครับปัดริมหน่อย
เนี่ย
ลุดแข็ง
ไอ้เหี้ยมันปลา
ไอ้บัง
รับแล้วรับแล้วรับแล้วไอ้ปั๊บ
อย่าทิ้งพี่ไป
เร็วเร็วเร็ว
อยู่หน้าบ้าน
ขอไหนขอไหน
เข้าวับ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 โอ้โหบังเข้าวับดิรออะไรวะ
แตกหมดตัวเลยเนี่ย
ซ่อมสีหายห้องซ่อมก็อยู่แค่นี้
นักสู้
มีก่อนละยาสเตตัสจะเปลือง
ครับ
ถ้ากูมีวิกก่อนนะ
ตรงทงอ่ะพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เปลืองยาสเตตัส
ไอ้สัตว์จะชกกูไอ้สัตว์
เปลี่ยนบ้านนะเปลี่ยนบ้านนะ
ไอ้สัตว์แม่งเดวผม
เปลี่ยนบ้านป่ะ
ไม่เปลี่ยนนะหวด
เฮ้ยหวดไปเถอะ
ไอเต้
เอากูมาแทงลูกพีชว่ะ
มาให้กู10 กล่องหมดแล้วกว่าตัวบาท
แม่งหมดเลยตัววอ
มองคุยๆแล้วเนี่ย
บัตรนี้
วอยังไม่หมด
มาดวล
สัตว์แม่งเดวผมไอ้จิ๊บหาย
เดี๋ยวโคตรฮาเฮ้ยโอ้โหแม่งกันหน้าบ้านแล้ว
ขอวับเติมเลยครับ
โอ้แม่งเลย
เชี่ยบ้านแหลกว่ะ
เรารอมาพร้อมกันดีกว่าไม่งั้นมันโบไนท์
มันปิดหน้าบ้านเรา
มันจะปิดทำไมวะไอ้กวกเลย
มันไม่สนุกมันบอกว่า
ปิดหน้าบ้านเรา
เดี๋ยวเราเบนเราโดนล้อมแล้ว
โอ้ยกูขายมีดทิ้งแล้ว
เรายังไม่หมด
เราแข็งแกร่งอยู่
ลาก่อนเพื่อนที่อยู่ข้างในอ่ะ ไม่มีบาทลาก่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อน
เดี๋ยวเราโอ้โห
ขอยาวเลยเพื่อน
เฮ้ยรวมก่อนเรารวมก่อนเรารวมก่อน
ลาก่อนเพื่อนบอกแล้วลาก่อน
พี่อย่าพี่ไปทางนู้น
อย่าโปรโม
ผมอยู่ทางนี้
เฮ้ยรอดรอดรอดเราไปเจอกันเบน
อ้าวท่านบังมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ไอสัตว์อาชู
ไอ้เหี้ยแม่งเดียวกูกดแสบ
นี่ว้ามหน่อยจะมี
แม่งเดวผมเหมือนกันเมื่อกี้ถ่ายคลิป
ยาจะหมด
เกียนปิดหน้าบ้านว่ะ
ผมมุดอยู่
โหฟินลาข้างในบานเลยอะ
มันไม่เจอผมหรอก
ไอ้นกฮูกมันปิดอยู่หน้าบ้าน
ฆ่ากูคือ
บังใจเย็น
โชว์ให้ดู
มันเดวผม
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
ไม่เข้าบ้านไม่ได้
เราเข้าหน้าบ้านได้ปะ
รวมหน้าบ้านก่อนไป
มันอยู่ข้างในกันหมดเลย
หน้าบ้านเพียบเลยเย็ดเข้
เยอะไป
รวมหน้าบ้านดิรวมหน้าบ้านดิ
ถ้าโขงไปแล้วจะฮาขนาดไหนวะเนี่ย
ไม่หาไม่หาอย่างเงี้ยหาแล้ว
ปิงปิง
บับบับบับ
เข้าวับเข้าวับเร็วเข้าวับ
ปิงครับ
อ้าวว่าไงพี่ไหน
ไอ้บอยไปไหนอะ
ตัวพ่อค้าอยู่นู่นใช่ไหม
ใช่
ไม่มีเคลือบเหรอเราอ่ะเดี๋ยวไหม
ไม่มีไม่มี
คิวไม่อยู่อ่ะ ไปทำภารกิจ
ของปิง25 M ใช่ไหมครับ
มาอยู่ไหน
พี่
ช่างมันเล่นเท่าที่มีน่ะ
A B ในตี้หน่อยครับ A B ในตี้หน่อย
เห็นครับ
ขอบคุณครับ
ปาร์ตี้ไหนไม่มี
พร้อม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 ไม่เคลือบแล้ว
พี่พีทย้ายตีพี่
ดึงเทียข้างบนให้หน่อยครับ
ครับครับ
20M ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอวาร์ปหน่อย
พันหน่วยมันจะถามอะไรไปวะ
ขอวาร์ปหน่อย
บอกว่าเลิกก่อนแพ้นบอกเนี่ย
พี่ปักชวนพี่พีทหน่อยไม่มีวาร์ป
ขอตี้ฮัน
มีใครซ่อมได้ไหมครับ
ไม่มีใคร
ซ่อมได้ไหม
ตามไปไหนเนี่ย
อยู่วัดอยู่ซ่อมเครื่องมา
เข้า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 พร้อมนะพร้อม
สวัสดีครับ
เข้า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 3 2 1โบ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 นะมาโบโบโบ
ไปกันหน้าบ้าน
โอ้ยเหี้ย
จะเบียดโคตรแรงเลยสัส
บนดงมันอยู่บนดงมันอยู่
โอ้ยพอละไม่มีตังค์นอนโรงแรมเลย30,000
พังต่อมา
เอาก่อนไหมเตรียมยีเพื่อนไป
มาอะไรพี่เดี๋ยวผมเวลแล้ว
มันจะแรงอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเข้าไปแป๊บเดียว
เฮียเดียวด้วยเย็ดแม่
ตอนไหนเหลือกี่ตอนไหน
กัดแม่งเดียว
อะไรนะครับหน้าบ้านก่อนรวมหน้าบ้าน
มีเอ็มเหลือเปล่า
เฮ้ยมีอะไรวะก่อนยังขายเอ็มอยู่เลย
พรุ่งนี้ไม่พอใจแล้วเนี่ย
พี่ธงมาเอายัง
งั้นเดี๋ยวเอาได้เปล่า
รวมแอปขึ้น3 2เฮ้ยเดี๋ยว
ในเมืองยังไม่ครบ
มันตั้งห้องบอกไอ้พวกขี้โกงเว้ย กูโกงแล้วพวกมึงวะ แบบ
ว้าพี่ครับ
ที่พรมาหมดยัง
มุ่งการจากอันนี้
ปิดหน้าบ้านทำแมวอะไรวะไอ้ชิบหาย
ลงมึงจะเล่นโซนหรือมึงจะกันบ้านเนี่ย
เดี๋ยวกูก็ยืนเก่งให้แม่งเก่งอยู่ในบ้านอ่ะเวทไปเถอะไอ้สัตว์กูก็อยู่แม่งแต่หน้าบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไหมชิบหาย
ออนตัวทิ้งไว้เลย
ยืนแม่งอยู่อย่างเงี้ยไอ้สัตว์
แล้วไปดอทใช่ไหม
เอาเอบีครับ
เอา
เอบีเพื่อนดิ
เอาให้ลูกพีชแลนได้นี่ได้สวนเลยขอช็อตเดียว
ใช่ชวนไนท์ทิ้ง
ออกกิวเก่ายัง
ไอชวนไนท์ทิ้ง
เอบีน้อยพี่อ่ะเอบีน้อย
พี่ไม่มีอำนาจหรอ
อนุภาคปิงปิงยังอยู่ป่ะครับ
ไอ้เหี้ยตีกูไม่มี
พี่ปิงเดี๋ยวเข้าไปเฮมเบอร์ฟอร์เลยนะ
ตีไหนไม่มีสีไม่มี
ว่าแล้วเอบีไม่มี
รันไปไหนอ่ะ
รันไปแล้ว
อ้าวจำอยู่
ไม่มีหัวตี้
ไอ้บังก็อยู่
ที่หนึ่ง
บอย
ไม่มีหัวตี้เลย
เดี๋ยวช่วยเบสให้
ไอ้ชวนลูกชวนผมดิโอ้โห
เดี๋ยวจะไปแล้วไม่เล่นแล้วจ้ะอาบน้ำแล้ว
เงี้ย
เอาเอบี
เมาแล้ว
เอบีไหนหน่อยเอบีไหนหน่อยลูก
เอบีขอน้ำพริกเลยดิ เอบี
เอ๊
อะไรวะ
บังสนตีด้วย
บีขอน้ำพริกเลยดิ
กูไม่ได้หัว
เป็นหัวหน้าเลยโอ้โห
พนวยมันอะไรมันวะ
ปล่อยมันเถอะบ้า
สงสัยต้องเปลี่ยนที่ฟาร์มแล้วไปฟาร์มอยู่
เฮ้ย
ทิปสาม
โล่งแล้วหน้าบ้านโล่งแล้วมันให้เข้าแล้ว
ไป
เข้ามา
เข้า
รอก่อนรีบ
เอ้าเดี๋ยวรีบเข้าทำไมอ่ะ
ไม่ได้ปิดแล้วรีบเข้ามาก่อน
ไม่ได้ปิดแล้ว
เปิดวาร์ปให้หน่อย
แอปนี้
การให้มันเข้ามาเลยการเอาการให้มันเข้ามาบ้างดิ การให้มันหัวเราะให้เราหัวเราะบ้างไง
ไอสัตว์เจอโซนเข้าไปเงียบเลยมึง
ติดพีทแก้กันด้วยนะครับ
มันบอกเหรอ ไหนโซนมันวะ โซนมันอยู่ไหนวะ
โซนอะไร
เนี่ยไล่โคตรไว
โดนตัด
ว่ามันไปแล้วมั้ง
เฮ้ยยังอยู่
ถ้าไปก็ดักวาร์ปไง ดักวาร์ปดิ
เจ็ดแม่ ตามไปนี้มึงไม่ได้ลงดันแล้วกูบอกเลย
กูมีกิจกรรมแล้ว
กูบอกเลย
อุดรูแม่งเลย
พลาดแล้ว ANS เฮียอะไรเนี่ย
อุดรูแม่งเลยอะ
มันเลิกแล้วมันเลิกแล้ว
เอ้พี่ลิงมันอยู่คนเดียวข้างในอ่ะเชื่อกูป่ะดักต่อยอยู่ข้างในเนี่ยแน่นอน
มันเลิกแล้วว่ะ
เลิกก็ดักวาร์ปเลิกก็เปลี่ยนบ้านดิ
ไม่เลิกแล้วก็
ดอทเลยปลาดอท
DAC องดันอยู่อ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เออเดี๋ยวย้ายบ้านดิ
อาจจะไปเวล
ไหนบ้านนี้กดธงลงนี่
ไอ้เหี้ยแต่มันกดธงลงตรงนี้ว่ะไอ้เหี้ยแล้วบ้านหลังเนี้ย
โคตรไกลอ่ะ
นี่ลงตรงนี้เลยเนี่ย
พอก่อนไอ้สัตว์กูจะไปเวลกู
โอ้โหกำลังมัน
เลิกตีแตก